Protect those you love.
โอเค
Protect those you love.
เก๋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 ใครว่าคนสวย วันนี้ ดูรักคนเตะ กวนส้นเท้าคนแล้ว จะโกรธไหมมาดูกัน เอ้า ลืมไปเปิดลบเก็บแล้วโหลดใหม่ เดี๋ยวมานะจ๊ะ โอ้ยเออกายภาพบำบัดมาแล้ว Just
Protect those you love.
go is my house It's my house It's my cow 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 It's a bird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  เฮ้ยกูจะขยับเข้ามาต่อคนต่อข้อสอบเสียข้อสอบค่ะ อีคำนวณนะคะพี่น้อง พี่น้องทุกคน โอ้ยผู้เล่นใหม่ของแท้เลย แตก ปั๊บพี่ต้องปั๊บปั๊บสองสองโอ้ my god จะ เรื่องนี้ ใครเลือกปืนว่าจะเจอกูตอกสดๆ โอเคอัดอยู่ ได้ไงวะ เฮ้ยใครเลือกปืนวะเวท ไงล่ะมันดิ้นต้องตั้ง เออ ยิงทะลุโอ้ my god ดูดูดู ดูดู ผมเจอ ว้าว เป็นสมองแล้วลังลัง เออ ยิงไปมั่วพวก ยิงไปมั่วเนี่ยเออ my god ซองเกวียง ซองเกวียงกับปืนอะไรซองเกวียงกับบอกเดียว โอ้ยซอง สองเบี้ยวเว้ยลากหัวขึ้นแต่ลากหัวลากขึ้นแต่ลงแต่ไม่โดนตุนมัน แยกกันหัว เออ โดนหัวนะ แม่งไม่แตก อยากใครอยากเห็นตั้งค่าพลังมั่ว นี่มันตั้งค่าผู้เล่นใหม่ว่ะ ลืมเปลี่ยนตั้งค่าก่อนเก็บได้แล้ว ตั้งค่ากายภาพบำบัดเว้ย เฮ้ยเฮ้ย กูติด ยัง โอ้ย เออ โดนตายอีกเลยครับ จัดห้องแป๊บ ผมไม่ทำอะไรไม่เป็นผมขอเอาของออกก่อนแล้วนะ เว้ยผมเล่นไฮไลท์ไม่เป็นแต่ผมไล่ต่อขดเป็นอย่างเดียวครับ เหนื่อยจริงๆ เออ จบก็ดีแล้วจะได้เลือกสองเลือกคิดมา มา ของแท้เลยมีเก็บทุกตัวนะแต่ บางตัวก็ไม่มีบางไม่มีอดัมอย่างหนึ่งอย่างแรกเลยอดัมต้องเป็นผู้เล่นใหม่แบบ โคตรผู้เล่นใหม่ที่จะได้ ผู้เล่นใหม่ก็ ไม่เลยไม่ได้ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แบบตั้งแต่ยุค แบบตำนานอะแบบ โคตรตำนานน่ะยังได้อยู่ ยังได้อยู่แต่ ตอนนี้ผมไม่ด่านะ มา Let's go คอยจะขยับเข้ามาได้ไหม ขอตั้งใจแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับพี่น้อง หวัดเจี๊ยบเรา เจี๊ยบหวัดเจี๊ยบ เฮ้ย คนเปิดไมค์คนเปิดไมค์ ต้องเล่นแบบปากๆแล้ว
อุ้ย
โอ้เอเซเกอร์ มันเป็นแก้ไว้เพื่อเล่นใหม่เดี๋ยว
Head there.
เดี๋ยวซับแรกเฉยเลย เบรอดูตัวเองโอ้ โอ้ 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 ไป หนึ่ง แดงเออ
อืม โอ้
นี่มันกวนนี่ว่านี่แอคใช่เลย โอ้โห
โอ้ย
ทำไมกูต้องเล่นคนเดียวอีกแล้ว คนสวยแอบมา กูรู้ไม่ได้แอบหรอก วงไม่ขนาดนี้ เล่นไฮไลท์เลย เสียซับสังหาร30 130พอ150แม่งเลย เฮ้ย ไม่รู้เลย หมด แรงมือหอยนะ แล้วคนเลยแกเพื่อน
มึงออกมาข้างนอกเลย
ไม่แก
มึงไปแวะมา
Let's go is from
เอาตัวเขียวเนี่ยมาไว้ที่เดิม
เอตปุงเอตปุงเอตปุงบ้าปุงบ้าพาม ก็จะวัดลงนะ
มีแล้วมันแบบเนี้ยมันห่วงอย่างเงี้ย
เอา นี่
ยกไปไว้ที่เดิมเลย